วันศุกร์นะครับที่สิบห้ากันยายนนะฮะก็เป็นวันขอเงินพระจันทร์นะครับโดยหลักนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนะฮะมันเรียกว่าเป็นวันอมาวสีนะครับในวันที่สามารถจะก๊อปปี้นะครับเรื่องต่างๆในวันนี้นะครับภาพรวมอะไรต่างๆสมมติว่าวันนี้คุณใช้เงินเยอะมากนะครับ ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับใช้จ่ายกระจายนะฮะหรือว่ามีคนมาเบิกตังขอตังนะฮะชำระหนี้สินมันก็จะมีเหตุปัจจัยให้ใช้เงินในรูปแบบต่างๆนะครับบวกไปอีกหนึ่งเดือน ก็จากนี้นะครับไปจนถึงอีกหนึ่งเดือนแต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องใช้จ่ายเรื่องเดิมๆครับบางทีอาจจะเป็นใช้จ่ายเรื่องต่างๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็รู้ว่า เดี๋ยวมีเหตุให้เดี๋ยวจะควักเดี๋ยวก็จ่ายเดี๋ยวสแกนเดี๋ยวโอนนะครับ ต่อเนื่องนะฮะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้นะฮะคุณจะใช้เงินใช้อะไรก็ตามก็ใช้วันนี้ไปนะฮะแล้วก็วันมะรืนนะครับแต่วันพรุ่งนี้ ก็คือวันศุกร์ที่สิบห้านะครับถ้าใครฟังคลิปนี้ ในวันศุกร์ที่สิบห้าก็ระมัดระวังกายวาจาใจนะครับถ้าอารมณ์เสียนะฮะทะเลาะกับแฟนในวันดังกล่าวนี้ มันก็จะมีเหตุให้ เจอกันเป็นระยะนะครับทำศึกกันเป็นระยะนะฮะให้เหนื่อยเบื่อกันไปข้างนะฮะหรือว่าวันนี้ถ้าคุณป่วยไข้ไม่สบายนะครับมันก็จะร่างกายก็จะ กระเสาะกระแสะครับเป็นระยะนะครับ แล้วก็บางคนนะครับถ้าวันนี้เออเป็นวันรับตังค์นะครับวันรับตังค์วันที่มีเรื่องดีๆนะครับมันก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับ ในเรื่องดีๆต่างๆนะครับเป็นระยะระยะตลอดนะครับไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องความเชื่อนะแต่ว่าต้องบอกว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องแบบนี้กันนะฮะถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครที่เออก็ เราทำเรื่องดีๆไว้ก่อนดีกว่านะครับ กายวาจาใจนะฮะอย่างน้อยมันก็สบายใจแล้วแหละนะครับดังนั้นวันศุกร์ที่สิบห้านี้นะครับทำใจเย็นๆนะฮะบางคนเขาก็หาเวลาไปทำบุญก็ได้ทำให้จิตมันมีเมตตานะฮะหรือว่าทำอะไรที่มีความสุขนะครับถ้าอยู่กับแฟนก็อย่าไปทะเลาะกันนะครับมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะไม่ทะเลาะกันเนี่ย รวมถึงถ้าใครที่แบบจะหาเงินนะครับอะไรก็ตามก็โอเคหา ในวันนี้ได้นะครับแล้วก็ระมัดระวังอารมณ์นะฮะแล้วก็กายวาจานะครับคำพูดวาจาอย่าไปหงุดหงิดอะไรใส่ใครนะครับถ้าคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าก็พยายามอย่าเกิดเหตุอะไรก็ตามเดี๋ยวตลอดทั้งเดือนนะครับจากนี้เป็นหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะมีเหตุอะไรก็เกี่ยวกับหัวหน้าลูกน้องบริวารอะไรก็ตามนะครับฉะนั้น ก็เหมือนกับเป็นวันสำรวมนะครับกายวาจาใจนะครับเป็นพิเศษอีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับในรอบของเดือนนี้นะครับก็คือศุกร์ที่สิบห้านะฮะ โดยที่ใครอยากจะ ไหว้นะครับขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอเคเนี้ยตามสะดวกครับ คุณจะมีพิธีอะไรที่อยากทำเป็นเล็กๆอะไรก็ตามก็ทำตามสะดวกได้นะครับตามความสุขของเรานะฮะ แต่อย่างน้อยนะครับกายวาจาใจนะแล้วก็ ระวังการใช้เงินนะครับแล้วก็ดูแลร่างกายนะครับเพราะว่าคลิปนี้เรา ลงคลิปนะครับในวันพฤหัสเพราะฉะนั้นเรายังพอมีเวลา ดูแลร่างกายครับคืนนี้ก็ยังนอนดึกมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาแล้ว ไม่สดชื่นตื่นมาแล้วเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้โอ้เลยเดี๋ยวมันก็จะสงอกสงแงกนะครับเรียกว่าตลอดนะครับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับมันก็ไม่โอเคถูกไหมครับแล้วก็ใครที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับในวันนี้ก็ต้องเรียกว่าทำเรื่องง่ายๆก่อนก็ได้นะครับ ไปทำเรื่องยากๆเลยนะครับในวันนี้แล้วเดี๋ยวมะรืนก็ทำเรื่องง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเจอแต่เรื่องหนักๆนะฮะฉะนั้นวันนี้แต่อย่าเกี่ยงงานนะ ถ้าไม่มีอะไรทำโอเคก็ต้องทำแต่ถ้าคุณมีอะไรให้เลือกนะฮะก็เลือกอะไรที่มันทำแล้วชิวๆสบายๆหน่อยนะครับใจมันจะได้ปลอดโปร่งแล้วเรารู้สึกว่าทำอะไรมันจะได้คล่องมือนะครับจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับโดยทั่วไปเขาบอกว่าอย่าใช้เงินเยอะนะครับให้เก็บเงินแยกต่างหากอะไรไว้นะครับสมัยก่อนเขาก็ให้เก็บแยกไว้นะครับกระเป๋าสตางค์ก็คือให้อยู่นิ่งๆนะฮะก็คือบางคนก็บอกเอาเงินออกมาข้างนอกนะครับอะไรแล้วแต่นะครับเพราะว่ายุคปัจจุบันนะครับมันเป็นการสแกนจ่ายแล้วนะฮะมันไม่ได้เก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับนี่มันก็แปรเปลี่ยนเป็นการสแกนจ่ายคุณก็สแกน น้อยๆหน่อยละกันนะครับในวันนี้นะฮะเอาไว้สแกนหนักๆคือวันรุ่งขึ้นก็ได้ฮะหรือว่าวันพฤหัสก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับถ้าในมุมมองของเรื่องของเงินทองนะฮะบางคนบอกว่าเออโอเคเอาไว้เป็นการทวงหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตามสะดวกครับจะทวงหนี้สินก็ได้นะครับแต่ถ้าทวงหนี้สินนะฮะแล้วก็ได้ตังค์นี้นึกถึงนะฮะอีกฝั่งหนึ่งลูกหนี้คุณนะจะใช้จ่ายกระจายกันนะครับก็แล้วแต่มุมมองนะฮะมุมมองของเจ้าหนี้โอเคได้วันนี้มันก็จะได้ได้ต่อเนื่องมุมมองลูกหนี้ถ้าจ่ายไปโอ้โหฉันต้องจ่ายตลอดเดือนก็แล้วแต่นะฮะมันเป็นมุมที่คิดได้หลายมุมนะฮะแต่อย่างน้อยก็โอเคนะครับวันนี้สำรวมกายวาจาใจทำให้มีความสุขของตัวเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็อย่าทะเลาะกับเบาะแว้งกันนะครับไปแล้วครับโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ